สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าเมื่อคืนเดวิด เดเคอากลายเป็นตำนานนะครับ ตอนนี้เขาทำสถิติทาบของปีเตอร์ชไมเคิลเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บคลีนชีทมากที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเราต้องบอกว่าตอนนี้ครับดาบิด เดเคอาคนนี้ทาบสถิติคลีนชีทสูงสุดตลอดกาลของปีเตอร์ชไมเคิลในทีมของแมนยูเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากเมื่อคืนนี้เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป3-0นะครับฟอร์มดีมากๆเลย แล้วเดเคอาเนี่ยเมื่อคืนนี้โชว์2เซฟสำคัญนะครับจะให้แมนยูเนี่ยคว้าชัยชนะได้สำเร็จและคลีนชีทนัดนี้ยังทำให้เดเคอาทาบสถิติของชไมเคิลตำนานของสโมสรครับด้วยการเก็บไปแล้ว180คลีนชีทจากการลงสนาม521นัดครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2011 นะครับ นายทวารวัย 32 ปีอย่างเดเคอาเนี่ยจะทำลายสถิติของชไมเคิลอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ครับโดยเดเคอาลงเล่นให้แมนยูมากที่สุดตลอดกาลเป็นอันดับ 10 ของสโมสรด้วยต้องบอกว่าดาบิด เดเคอาครับอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆครับในฤดูกาลนี้ครับเก็บไปแล้ว 10 คลีนชีทในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีเพียงนิกโป๊ปผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลคนเดียวเท่านั้นครับที่เก็บคลีนชีทได้มากกว่าเก็บไป 12 นัดนะ เดเคอาเขามีโอกาสทำลายสถิติของชไมเคิลอย่างรวดเร็วในวันพฤหัสบดีนี้ครับเมื่อแมนยูเนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาในศึกยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 นะครับโอ้โหเราก็ต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วดาบิด เดเคอาคนนี้จะทำลายได้หรือเปล่าตอนนี้ทาบตำนานแล้วนะครับมาดูสถิติคลีนชีทตลอดกาลของแมนยูกันหน่อยครับอันดับ 1 ตอนนี้เป็นดาบิด เดเคอาแล้วครับ180คลีนชีทกับ521นัด อันดับ 2 เป็นปีเตอร์ชไมเคิลครับ180คลีนชีทเหมือนกันครับ398นัดอันดับ 3 เป็นอเล็กซ์ สเตมนี่ครับ175คลีนชีทกับอีก539นัด อันดับ 4 เป็นแกรี่เบอรี่ครับ161คลีนชีทกับ375นัดนะส่วนอันดับ 5 เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์กับ135คลีนชีทกับอีก266นัดนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆครับตอนนี้ดาบิด เดเคอาครับมีลุ้นแซงตำนานเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาใจช่วยเขาว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ
ในฐานะที่ผมเป็นนักศึกษานะครับอยากจะบอกว่าเครื่องดื่มตราม้าแดงที่ผมดื่มเข้าไปผมรู้สึกว่าดื่มแล้วร่างกายมันกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าดื่มแล้วคลายความเครียดนะครับเวลาที่อ่านหนังสืออ่านข่าวกีฬาฟุตบอลแล้วรู้สึกว่าอ่านได้ไหลลื่นกว่าเดิมมากขึ้นเลยครับผมถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่โอเคแล้วก็รสชาติตอบโจทย์ด้วยนะยิ่งไปกว่านั้นครับเครื่องดื่มตราม้าแดงอุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสมุนไพรอย่างกัวราน่าครับที่ไม่ว่าจะบำรุงสุขภาพบำรุงสมองแถมยังมีวิตามิน B3 B6 แล้วก็ B12 พร้อมกับคุณประโยชน์อื่นๆอีกมากมายครับเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยและก็ทุกอาชีพด้วยนะครับ ดื่มม้าแดงเติมแรงสู้
โอ้โหมาเรามาตามอีกข่าวกันเลยครับ ทางด้าน กุนซืออย่างเบรนเดอร์ โรเจอร์ครับกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยมาเซล ซาบิเซอร์ครับกองกลางของแมนยูในเกมเมื่อคืนนี้ถึงรอดตัวจากการโดนใบแดงในจังหวะที่เข้าปะทะใส่วอลฟาสนะครับโอ้โหเปิดปุ่มเข้าไปแบบนั้นอะไรอย่างนี้นะ เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเบรนเดอร์ โรเจอร์ครับคุมจิ้งจอกสีน้ำเงินครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้บุกไปแพ้แมนยูที่บ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ0-3เลยนะครับแล้วช่วงนาทีที่41ครับระหว่างที่แมนยูนำ 1-0 อยู่ครับเกิดจังหวะปัญหาขึ้นเมื่อซาบิเซอร์ครับขึ้นไปพยายามแย่งบอลหน้าเขตโทษฝั่งของเลสเตอร์แต่ถึงช้ากว่าเยอะเลยกลายเป็นเปิดปุ่มยันใส่บริเวณหัวเข่าของฟาสนะครับการเข้าสกัดนี้ทำให้ฟาสเนี่ยได้รับบาดเจ็บต้องปฐมพยาบาลครับแต่ยังดีที่สามารถเล่นต่อได้ส่วนทางผู้ตัดสินอย่างสจวตแอดเวลครับที่ทำหน้าที่เป่าในสนามครับเป่าให้ฝั่งเลสเตอร์ได้ฟรีคิกนะแต่ทางของซาบิเซอร์เองไม่ได้รับบทลงโทษใดๆเพิ่มเติมครับและไม่มีการเรียกให้ไปดูจอข้างสนามโดย VAR เลยนะหลังจบเกมครับโอ้โหเบรนเดอร์ โรเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ครับให้สัมภาษณ์กับสื่อครับได้พูดถึงจังหวะนี้กับสื่ออย่างเดลิเมลเขาบอกว่าจังหวะนี้ผมคิดว่าต้องเป็นใบแดงมันเป็นการเหยียดขาโดยตรงใส่หัวเข่าคู่ต่อสู้ผมเห็นจังหวะนี้แล้วรู้สึกเหลือเชื่อมากที่ผู้ตัดสินเห็นว่าไม่ควรเป็นใบแดง ผมไม่รู้เหตุผลว่าทำไมตลอดหลายสัปดาห์หลังมีหลายการตัดสินใจที่เกิดขึ้นและบางคนบอกว่าอาจเป็นเพียงเพราะมีเรื่องฉาวเกิดขึ้นแต่ผมไม่เชื่อเรื่องนี้ ถ้าคุณดูจังหวะอาร์เซนอลได้จุดโทษในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จังหวะนั้นน่ะเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียอยู่ในกรอบเขตโทษและยิงบอลไปที่ประตูแล้วแต่จังหวะต่อเนื่องหลังจากนั้นทำให้เป็นการฟาวล์ เมื่อเทียบกับกรณีนี้แม้ว่าการเล่นจะหยุดไปแล้วแต่ซาบิเซอร์เปิดปุ่มใส่ฟาสในจังหวะต่อเนื่องเหมือนกัน และทางฝั่งของโกโรอย่างแกรมซูเนสครับตำนานลิเวอร์พูลก็รับหน้าที่อยู่ช่อง Sky Sports นะได้วิจารณ์ในการตัดสินใจจังหวะนี้เหมือนกันเขาบอกว่า ผมคิดว่าจังหวะนี้ต้องเป็นใบแดง 100% โดยมีหลายเหตุผลสนับสนุนซาบิเซอร์นะเข้าปะทะจากด้านข้างซึ่งเป็นวิธีแบบคลาสสิกเลยเมื่อนักฟุตบอลอาชีพต้องการเล่นงานใครสักคนและต่อให้ไอ้จังหวะนี้ซาบิเซอร์นะเข้าถึงบอลแต่เขาจะทำอะไรกับลูกบอลนั้นต่อได้เขาต้องการเล่นงานคนชัดเจน ผมไม่สนใจความคิดเห็นของผู้ตัดสินบางคนซึ่งไม่เคยเล่นฟุตบอล มันเป็นจังหวะเล่นอันตรายและสมควรเป็นใบแดงหากจังหวะแบบนี้ไม่อันตรายและจังหวะแบบไหนถึงจะอันตรายล่ะ อันนี้คือแกรมซูเนสนะครับส่วนทางด้านของแกรี่เนวิลครับตำนานของแมนยูก็รับหน้าที่กูรูเหมือนกันในรายการเดียวกันแหละแต่ว่าความคิดเห็นต่างกันนะครับเขาบอกว่า ผมไม่คิดว่าจังหวะนี้เป็นใบแดงซาบิเซอร์ชักเท้าออกอย่างรวดเร็วและเขาไม่ได้ออกแรงในจังหวะต่อเนื่องเพียงพอสำหรับถึงขั้นเป็นใบแดงนะ อันนี้คือสิ่งที่แกรี่เนวิลได้พูดออกมานะครับความคิดเห็นต่างกันไปบางคนก็บอกว่าโดนใบแดงบางคนก็บอกว่าไม่ควร แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาในจังหวะนี้ครับเปิดปุ่มแบบนี้ควรเป็นใบแดงดีหรือเปล่าหลายๆคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับรวมไปถึงข่าวของ WDKR ครับที่ตอนนี้เนี่ยทาบสถิติของตำนานแล้วนะครับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยเมื่อคืนนี้แมนยูก็สมบูรณ์แบบจริงๆนะเล่นได้สมคุณภาพนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับจัดไปวารุ่น